เท่หล่อเท่ เดี๋ยวเอาเนื้อ
แคบไป ต้องเอานี่ นี่
ถามแม่ดิแม่เคยเอารถอันนั้นไปส่ง
สวัสดีครับนะฮะ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ วันนี้พามากิน อะไรนะ
จุ
จุ
เนื้อ
เนื้อครับ นี่นะฮะ นี่วัตถุดิบครับ กินสุกหรือจะกินดิบนะฮะ อันนี้ อะไรนะ
ม้าม
ม้ามนะฮะ ว่าแล้วก็ไม่ให้เสียเวลาครับนะครับ มากินกันเลยครับ
แดกแม่งเลย
นะ
เอาไงต่ออ่ะกลุ่มนี้เหรอ
เขามี
เอา
ผู้ติดตาม
เอา
ไม่รอคนดูก่อนเหรอ
อัดวิดีโอ
รอ มี
นี่ ตับครับตับดิบ
เออไปไหนบ้าง ไปบ้าง
เลยไม่ต้องไปแหละมึงอยากส่งสื่อเรา
เออ
เฮ้ยกินปะ มา กินพร้อมกันนี่
ทำไมต้องถ่ายด้วยอ่ะ
เดี๋ยวไปลง YouTube เร็วกิน
ไม่เอาก็เป็นเมื่อกี้
อร่อยไหม อร่อยอร่อย นะครับมาด้วยครับนะฮะ ซอยจุ๊นะครับจุเนื้อนะฮะ นี่ ฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ